มาทำ vlog สั้นๆนะคะ ล้างบลูเบอร์รี่เก็บ คือปกติต้นจะชอบกินเป็นองุ่น แต่ว่าอยากลดน้ำตาลก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบลูเบอร์รี่ ซื้อครั้งหนึ่งก็จะแบบนี้เลย เดี๋ยวจะล้างแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้หลายๆวันนะคะ ปกติก็จะซื้อที่แมคโคร แต่วันนี้แวะฟู้ดแลนด์ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบของฟู้ดแลนด์แทน อึ๊บ เวลาเลือกต้องดูที่เขาไม่ช้ำไม่ขึ้นรานะคะ แล้วก็ เทลงไป รู้สึกว่า เมื่อก่อนนะไม่ค่อยชอบบลูเบอร์รี่ ตอนหลังรู้สึกว่า เวลาเอามาใส่กับโยเกิร์ตกินหรือทานเล่นก็ก็เพลินๆดีเหมือนกัน แต่ปัญหาเวลาที่เราล้างบลูเบอร์รี่เก็บไว้อะ มันจะชอบขึ้นรา ซึ่งเกลียดมาก วันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีว่า เราเก็บยังไงให้มันไม่ขึ้นรา เย้ ใส่น้ำ ดีใจอะโชคดีว่ารอบนี้บลูเบอร์รี่มันน่าจะใหม่นะคะ เราก็จะเอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไป แล้วก็คนๆ <laughs> แล้วก็จะทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาที อืม สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยว ค่อยกลับมาล้าง ระหว่างรอคิดว่าจะปอกฝรั่งกับแอปเปิลเก็บไว้นะคะ น่าจะพอดีพอดีกับที่รอให้มันแช่เบกกิ้งโซดาพอดี เราหั่นเปลือกออกด้วยนะ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่ออร์แกนิกอะค่ะ ต้นจะต้องแบบเอาเปลือกออก แต่ถ้าออร์แกนิกจะกิน ก็เอาเม็ดตรงนี้ออกด้วย อ๊ะ อดกิน เสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้ เราเดี๋ยวไปแช่เย็นไว้ คิวของแอปเปิลนะคะ จริงๆช่วงนี้ก็ปรับตัวลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าต้นตั้งแต่รักษาภูมิแพ้กับหมอภูมิแพ้จริงจังอะค่ะ เขาให้เรา เลิกกินพวกน้ำหวาน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ได้ให้เลิกกินน้ำหวาน เขาให้กินอาหารแบบ โฮลฟู้ดนะคะ ที่เป็นอาหารจริงๆ แล้วเติ้ลอะเดิมทีติดน้ำหวานมากๆ แล้วก็ติดพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ แบบ ต่างๆอะด้วย ก็คือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นทางลัดที่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาให้หยุดหมดนะคะ พอหยุดหมดเราก็เลยต้องหาอย่างอื่นมา ทดแทน ก็พยายามกินผลไม้ ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เราจะ สั่งเอา <laughs> ก็ถ้าวันอาทิตย์ไหนขยันก็อาจจะมีบ้างที่แบบ ทำหั่นเตรียมไว้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ อุ้ยบางทีอะเสาร์อาทิตย์ซื้อมาตุนตุนตรงดองไว้ใช่ปะ พอถึงเวลาจริงอะแก้บักจนถึงตีสองก็ไม่มีใจจะปอกผลไม้หรอกไง ว้าขาดอีกแล้ว โอเคไปเคลียร์แอปเปิลแบบ อันนี้เราจะใช้ตะแกรงในการช่วยเอาน้ำออกนะครับ ก็ให้ทุกอย่างมันผ่านน้ำ ล้างวนไปสองสามรอบนะคะ แล้วก็เอาแบบเนี้ยไป ให้มันแบบแห้งๆหน่อย ก็ตากเอาไว้ ขั้นตอนที่เหลือก็คือรอแห้งสนิทแล้วก็เอาทิชชู่ครัวค่ะ ทิชชู่อาหารน่ะ มาลองข้างใต้ใช่ป่ะ แล้วก็วาง แล้วก็ อย่าให้มันทับกันจนเกินไป ถ้าไม่ทับเลยก็ได้ แล้วก็เอาทิชชู่ครัวแปะอีกแผ่นหนึ่ง เพื่อให้มันไม่เกิดความชื้น พิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นเชื้อรา แต่ว่าขี้เกียจทำนะคะ เดี๋ยวกว่ามันจะแห้งนาน จะมาเล่าให้ฟังว่าอันนี้คือ โยเกิร์ตที่อินในช่วงนี้ คือได้ยินชื่อเสียงเรียงนามจากคุณแม่มานานแล้ว แต่ว่า จริงๆชอบกรีกโยเกิร์ตที่สั่งแก๊ปมากกว่าไง เพียงแต่ตอนหลังสั่งมาแล้วก็ ไม่ค่อยได้มาตรฐานนะคะ ขี้เกียจสั่งละ ก็เลยยอมกินแบบนี้ก็ได้ อันนี้ปกติซื้อกระปุกใหญ่ สองร้อย นิดหน่อย แต่อันนี้เก้าเก้า ซึ่งเราว่าแบบ มันก็ราคาพอกัน ซื้ออันเล็กแล้วกัน อย่างนี้ อ้อ ฝาขาด ก็จะใส่อันนี้ แล้วก็ใส่บลูเบอร์รี่นะคะ ไปเอาช้อน ประเด็นก็คือมันไม่หวานเลย ถ้าใครชอบกินหวานก็ หาอะไรหวานหวาน ใส่เข้าไป เช่นน้ำผึ้ง เช่นแยม ใส่แยมก็อร่อยนะโยเกิร์ตอะ แต่ว่า ของเราใส่เป็นน้ำผึ้ง อันนี้ โอเค คิดว่า น้อยจัง อีกหน่อยได้ไหม โห จริงๆกินในกระปุกก็ได้งั้นอะ <laughs> จะหมดแล้ว อย่างนี้ แล้วก็ เลอะ ไม่เป็นไร แล้วเราก็เอา นี้ใส่เข้าไป ให้เต็ม ในเมื่อเราซื้อมากินเองถึงบ้านแล้ว ไม่ต้องงก ยัดเข้าไป <laughs> ประมาณนี้นะคะ เห็นปะเห็นปะ แล้วก็อันนี้ก็ไปเก็บในตู้เย็น น้ำผึ้งที่ใส่จะเป็นอันนี้นะ เป็น honey vinegar มันเป็นน้ำผึ้งหมัก แบบว่า ช่วยเรื่องการย่อยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้ใส่เยอะ วันหนึ่งเขาให้กินประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ว้าว ประมาณนี้ รสชาติก็หวานหวาน ปิดท้ายด้วยสิ่งที่หมอสั่งให้กินนะครับ ก็คือคาคานิบ ช่วยเรื่องอะไรโพแทสเซียมหรือเปล่า แล้วก็ โปรยลงไป โอ้จะหมดแหละ <laughs> เท่านี้เลย แล้วก็ ไม่ต้องคน แค่ใส่ปาก ก็เพลินๆดี ไปเล่นเกมแล้ว บ๊ายบาย